Nài, yu <laughs> Ở... Nào, cháu dùng này, đổ lên đây Nè Bọt Nè côn anh nhà Ôi อสอนจะเด้น yup. ีแต่ปลาดุกท you. ั้งนั้นนี่ทำให้สังเกตเห็นเนี่ยสงสัยนี่อยู่คนนี่ยังหลายผู้ผู้ยันยังอยู่ยังอยุบดิโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โหอ้ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วภาบทักทายสบายดียามเศร้าเนาะนี่ก็มาพบกันเช่นเคยเช่นเคย นี่สิมาสะปลาอยู่คลองน้ำนี่แหละเนาะคลองนำ้ำพนานี่แหละเอิ้นว่าฝนตกเมื่อวานนี่เนาะคือว่าปลาต้องขึ้นแน่นอนพราะทางเทิงเฮาตรงอยงแล้วเนาะขึ้นมามันต้องคาเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเนาะบรรยากายศยามเช้าเข้ากับเลื้ยงเลยต้องเลื้ยงเลยเนาะ,นะทางนี้ก็เขียวงามล่มเลยเนาะมันเป็นมันล่ม เดี๋ยวมาเบิงบอนภาษาบ่อนเฮอามืก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเฮามาติดตามนำกันเด็กน้อยก็ได้พอปิ้งก็ยังดีเนาะตอนนี้กำลังอยู่่สิได้บยังยังจุดนี้เลยเนาะโอ้น่ะเจแล้วนี่ พีน้องอืน,นี่เต็มโกนอัญญนโอ้ยตาสอนใจเด้อนี่จะปลาลุกทั้งนั้นนี่ทามที่สังเกตเห็นเนี่ยนี่อยู่สองสี่หกแปดสิบอยู่นี่มีสิบโตเนออาอเดี๋ยวฮาสิมาตอกสงสัยนี่อยู่โกนนี่ยังหลายผู้

อันนี้ก็มาเอาน้องหน่อยเนาะเดี๋ยวป่านสะกวันมาป่านกันสัก่นันก็น้องนี่มันลักเตอมถ้ามันออกมาได้ต่น,นั้นมือจะลุกหน้อกนะ็ต้องเอาหนำเอา,อเอา,อเอาอให้มันก่นอนยังเขาทำาผ่าตอกเนาะ đâu thả nằm trước còn đem cái cái ไม่ขำก่อนขวาเดี๋ยอามาเห็นใหม่ลักขัดก่อนเนาะแบบประทมพื้นบ้าน Ouais, non, non.

nè chấm bắt được nghe không nè đâu sao rồi không bỏ nhá mình ICL nằm mà nà cha dù nè đột nè nó thật tàu vào này. nè mà tiền tiền ưu nó ngon không? Giờ sẽ tiền mày còn nó mà. เราถ้าเรขั้นตอนเปลี่ยนแผนนะเนาะมันหน่อยตรงน,นี้เลี้ยวอ๋ออันนี้กำลังทีเอาบุคคลบุคคลวิธีเอาเนาะมันบวมมาเนี่ยะเข้าที่เอา,ออออาเแบบนี้แหละ

เอาสิมาหักอยู่เถียงเนาะตัว มนน้ำตัวทั้งโลลงมามันบเป็นหัดถ่ายมันบมเห็นยังน้ำะัไ chuẩn bị mà hắc nghiêng nó của họ này cả hắc lại lại nó mà này chỉ mà hắc nghiêng tấn nhưng nhưng một thân này hắc nghiêng nó thì qua đúng มาเบิ่งห้างเอียงบ้านขาสสีันนั้นเนาะเาสิาใส่ดินทรายดินทรายให้โตนผดแล้วก็จับง่ายอาได้มาเลยเนาะใส่เลย đại nó mua chạy này là cá mình mua đó mua đi nó chấp งานเอามีแต่ปลาดุกเดี๋ยวสิไปหลังเนาะโตตกกอดเนาะก็แมนนะเอาขึ้นแล้วเนาะ เงินผลงานเนาะตอนนี้ปลาน้อยนี่ปลาคอตอนนี้ปลาดุกโตกินหนี่เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ได้อยู่10ปล่ยเนาะ19ตัวยันเจ็ดตอนนี้12 ทุกทั้งนั้นโอ้จะมันบาดมันโยนหำมชิงกันอยู่บ่อยมันหอมเนาะโอ้ยนี่ขักอะไขักอะไมนัมนมนันมัน